สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง เส้นทางนี้ที่เดินมานะครับ บ่าวชาก็จะพามาดูการทำการเกษตรนะครับ ของน้องๆทหารนะครับ ในค่ายที่เขากำลังปลูกผักนะครับ ปลูกผักไว้ในแปลงโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้โห นี่ครับ อันนี้คือแปลงถั่วพลูยักษ์เลยนะครับเนี่ย ที่พาเพื่อนๆมาดูบ่อยๆ ตอนนี้เจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะครับเพื่อนๆ ถั่วพลูขึ้นหนาเลยนะครับเนี่ย แล้วเขาก็ติดดอกติดผลนี่นะครับ เนี่ยติดดอกติดผล ฝักใหญ่ยาวด้วยเพื่อนเนี่ย ประมาณ 1 คืบเลยครับเพื่อนๆ 1 คืบเลย มีแต่ฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ครับ โอ้โห จิ้มกับน้ำพริกนี่อร่อยเลยนี่ครับ แต่แปลงที่นี่นะครับ เขาปลูกเพื่อที่จะนำเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะส่งให้กับโครงการทหารพันธุ์ดีของภาคอีสานนะครับ เพื่อแจกจ่ายกับเกษตรกรที่ต้องการที่จะปลูกนำถั่วพลูนำพืชทางการเกษตรนะครับ เพื่อนๆไปขยายพันธุ์หรือว่าไปเพาะปลูกในเชิงการทำมาหากิน หรือว่าเชิงธุรกิจที่จะปลูกขายตามท้องตลาดนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นการสะสมพันธุ์นะครับ ไม่ได้เก็บผลอ่อนขายนะครับ หรือใครจะเก็บไปรับประทานก็เก็บได้นะครับ เพราะว่าเขาติดผลเยอะนะครับเพื่อนๆนี่ครับถั่วพลู มาแปลงทางนี้ครับเพื่อนๆแปลงทางนี้เป็นแน่นอนครับ อันนี้คือแฟงนะครับ แฟงที่เขาปลูกในแปลงที่ใช้พลาสติกคลุมนะครับ เพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของวัชพืชนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอยู่ในช่วงของการขึ้นร้านนะครับ ฟักแฟงขึ้นร้าน ดูสิครับกำลังขึ้นร้านเลยนะครับ ปลูกแบบแปลงคลุมดินก็ต้นหญ้าอะไรต่างๆ ก็รักษาง่ายไม่เกิดไม่มารบกวนเรานะครับ ดูแลง่ายแล้วก็ให้ปุ๋ยง่ายนะครับ ทางนี้เป็นฟักแฟงนะครับ สวยงามเลยนะครับเนี่ยกำลังขึ้นร้านกันเต็มเลยนะครับเพื่อนแปลงต่อมาเป็นแปลงถั่วฝักยาวนะครับเพื่อนๆดูสิครับหน้าฝนถั่วฝักยาวก็ยังขึ้นร้านได้สวยนะครับกำลังขึ้นร้านเลยนะครับ ขึ้นร้านโดยเป็นตาข่ายนะครับ เป็นตาข่ายที่ใช้ทำตาข่ายในการทำให้กับถั่วฝักยาวหรือให้แตงกวานั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูสิครับกำลังขึ้นกำลังจะสวย อีกไม่นานเขาก็คงจะติดดอกติดผลนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวบ่าวชาพามาดูอีกรอบนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ การปลูกพืชผักประเภทสวนครัวหรือประเภทนี้นะครับเพื่อนๆเขาก็จะดูแลยากหน่อย เพราะว่าถ้าน้ำขังน้ำฝนตกมากๆ น้ำขังนะครับ ก็จะเกิดโรคเชื้อราโรคเน่าเปื่อยนะครับ ครับ ถั่วฝักยาว ก็ต้องระมัดระวังในการดูแลแล้วก็การดูแลรักษานะครับ เพื่อนๆ ช่วงนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับ พาเพื่อนๆ มาชมแปลงเกษตรของโครงการทหารพันธุ์ดี แหล่งการเรียนรู้นะครับ ที่มีความรู้นะครับ บ่าวชาในคลิปหน้าบ่าวชาจะพามาชมเจาะรายละเอียดนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เขาเก็บเกี่ยวเป็นอย่างไรนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ